สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของพี่ไอด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไอก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับคนที่เกิดในลักษณะธาตุต่างๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยธาตุอะไรนะคะ และในคลิปนี้นะคะ พี่ไอจะแบ่งคนตามลักษณะธาตุโดยการแบ่งเป็นราศีค่ะ วิธีการดูนะคะ เดี๋ยวพี่ไอจะแปะคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ว่าคนที่เกิดราศีนี้นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็ไปลองดูกันนะคะ แล้วก็เอาธาตุนั้นเนี่ยมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนเกิดธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ คนที่เกิดในธาตุดินนะคะ ได้แก่คนที่เกิดในราศีมังกร พฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยของความเป็นผู้นำนะคะ มีความช่างพูดช่างเจรจาค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ดี มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แต่ในบางอารมณ์เนี่ยก็เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย โกรธง่ายค่ะ แล้วก็มีความคลั่งได้ง่ายๆด้วยนะคะ แต่ว่าจะหายง่ายจนคนรอบข้างเนี่ยงงทีเดียวค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดธาตุดินนะ ข้อเสียของคนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายค่ะ บางครั้งเนี่ยก็ชอบเก็บเอาคำพูดของคนอื่นนะคะ มาคิดจนรู้สึกนอยได้เป็นวันๆทีเดียวค่ะ คิดเยอะคิดมากนะคะ คิดไปก่อนคิดไปเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขอให้ได้คิดค่ะคิดแล้วก็เครียดนั่นเองค่ะ คนที่เกิดในธาตุดินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในลุคของเขาที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ แต่ว่าในจิตใจลึกๆนะ กลับมีความหวาดหวั่นค่ะ หวั่นไหวนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งก็เกิดความรู้สึกสับสนในการตัดสินใจอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนที่เข้าใจยากค่ะ คือเอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ไม่ชอบให้ใครนะคะ มาติใส่นะ หรือว่าขึ้นเสียงใส่ หรือว่าสั่งให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าหากว่าเขารู้แล้วนะ บอกครั้งเดียวพอค่ะ ไม่ต้องย้ำนะคะ สำหรับคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ย โกรธง่าย หายเร็ว ไม่ค่อยติดใจอะไรมากนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ๆนะ เป็นคนที่สามารถปล่อยวางได้ ปรงได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ มีความลับก็คือ เก็บความลับไม่อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะมาเล่าความลับอะไรให้คนธาตุนี้ฟังนะคะ แล้วบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ คุณพลาดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนธาตุนี้นะคะ เขาเป็นคนที่อย่างที่บอกไง เป็นคนที่คุยเก่งนะคะ เจรจาเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะไปหลุดโดยอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ แต่เขาก็ไปหลุดความลับของคุณให้คนอื่นรู้ซะแล้วอย่างนี้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นความลับในเรื่องของตัวเองแล้วก็เก็บเก่งมากทีเดียวค่ะสำหรับคนธาตุนี้นะคะ ถ้าไม่ไว้ใจนะ ไม่พูดให้ใครฟังง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เขามีความทุกข์นะ จะไม่ชอบแสดงออกให้คนทั่วไปรู้ค่ะ ก็เลยทำให้คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถมองออกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเวลาที่ตัวเองทุกข์ใจสักเท่าไหร่ด้วยนะคะถ้าหากว่าจะระบายเนี่ยก็จะระบายกับคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นค่ะสำหรับคนที่เกิดธาตุน้ำค่ะคนที่เกิดธาตุน้ำเนี่ยได้แก่คนที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในธาตุน้ำเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีเสน่ห์ความดึงดูดสูงที่สุดเลยนะคะ เรียกว่าเป็นกลุ่มที่แทบจะน้อยมากๆนะคะ ที่จะเห็นเขาโสดนะ ส่วนใหญ่คนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ มักจะมีคู่เร็ว มีแฟนเร็วนะคะ น้อยค่ะที่จะโสดน้อยมากจริงๆนะคะมีตลอดมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางทีเนี่ยไม่ขาดค่ะ บางทีเนี่ยต่อให้ขาดก็ไม่ขาดนานนะคะ นอกจากเสียว่าคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ต้องการจริงๆช่วงนั้นก็จะอาจจะห่างหายไปเป็นพักๆได้นะ คนกลุ่มนี้นะคะสามารถที่จะแบบเลิกกับแฟนนะคะ แป๊บๆนะคะ สามารถมีคนใหม่ได้นะ คนธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความแอบหื่นอยู่บ้างพอสมควรทีเดียวนะคะ ชอบทำตัวน่าค้นหาค่ะ แล้วก็น่าค้นตัวด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มี2บุคลิกในร่างเดียวกัน เป็นคนที่ค่อนข้างเดาจิตใจหรือว่าเดาทางได้ยากมากนะคะ ถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ หรือว่าตัวเองเป็นคนธาตุน้ำนะ คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเฮ้ย คนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็อารมณ์เนี่ยขึ้นสุดลงสุดค่ะ บางทีนะเปลี่ยนสลับเปลี่ยนปรวนแปรเลรวนทุกสิ่งอย่างคือไม่มีอะไรใดๆแน่นอนสำหรับอารมณ์ของคนที่เกิดในธาตุน้ำนะคะ เพราะบางวันเนี่ยถ้าเกิดเขาอารมณ์ดีก็จะดีจนเวอร์เลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่เขารู้สึกอ่อนไหวรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีนะคะ วันนั้นเนี่ยใครก็เข้าทางเขาไม่ถูกค่ะ เรียกว่าเข้าหน้าไม่ติดด้วยนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนน้ำนั่นแหละค่ะเวลาที่โกรธนะคะ เขาจะอารมณ์หงุดหงิดเหมือนพายุไซโคลนทีเดียวค่ะ แต่ก็เป็นคนที่โกรธไม่นานนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย เพราะว่าคนที่เกิดในท่านี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่จิตใจดีขี้สงสารค่ะ ขี้น้อยใจ ฉลาดด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่แต่ถ้าหากเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยเขาจะทุ่มเทเกิน 100% ค่ะ เป็นคนที่สามารถดำเนินชีวิตได้ในทุกๆวันถ้ามีความรักดี แต่ถ้าเกิดในช่วงไหนความรักของเขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือว่ามีงงแงงงแงงนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์อะค่ะ ก็คือรู้สึกเหมือนประมาณว่าเฮ้ยอะไรมันก็ติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วคนที่เกิดในธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะ ในเรื่องของคำพูดคำจา แล้วก็เป็นคนที่มีความน่ารักน่าทะนุถนอมค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเอ็นดูนะ และที่สำคัญคนที่เกิดภายใต้ธาตุนี้นะคะ ชอบแอบซ่อนความสดใสไว้ภายใต้ความหื่นกามค่ะ ต้องบอกเลยว่ามีความหื่นนะ จริงๆแล้วคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยอารมณ์ศิลปินสูงมากค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเกิดเขามีอารมณ์จะทำอะไรเขาจะทำนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มีอารมณ์จะทำอะไรนะคะ ต่อให้พูดบังคับขู่เข็นหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะไม่ทำค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวเนี่ยยังเป็นสายเปย์อีกซะด้วยค่ะ เรียกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมนะคะสำหรับคนที่เกิดในธาตุนี้ค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดในธาตุลมค่ะ คนที่เกิดในธาตุลมเนี่ยได้แก่คนที่เกิดในราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นบุคคลที่มีความเจ้าชู้ค่ะ เรียกว่าเป็นคาสโนวานะคะ แล้วก็อ่อยเก่ง อ่อยเบอร์แรงนะคะ จะเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของคนที่เกิดในธาตุนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความแบบ friendly ค่ะ ในเรื่องของความที่เข้ากับคนง่ายนะคะ แล้วก็แบบคุยได้กับทุกคนนะคะ ในบางอารมณ์นะคะ ก็แบบเรื่อยๆเอื่อยๆไหลไปตามสถานการณ์นะคะ ถ้าหากว่าดีก็ดีเลย แต่ถ้าหากว่าแย่เนี่ยก็แย่เลยเหมือนกันนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยมีความดื้อนะ แต่เป็นดื้อแบบดื้อเงียบนะคะ บางทีฟังคนอื่นพูดนะคะ ฟังผู้ใหญ่สอนหรือฟังใครพูดเพื่อนเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่ ฟังเข้าหูค่ะ แต่ว่าเข้าหูซ้ายแล้วก็ทะลุออกหูขวาไปเลยนะคะเธอไม่ทำค่ะ แล้วก็ไม่สนใจหรือไม่คิดที่จะทำด้วยนะคะ เขาเชื่อมั่นในความคิดของเขาค่ะ เป็นคนที่ชอบคิดเอง ทำเอง ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ ในบางครั้งมีความขี้เหงาเล็กๆเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องหาเรื่องออกจากบ้านไปพบปะเพื่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกมองว่าเหมือนจะเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าเขาคุยได้กับทุกคน เพราะว่าเขาเป็นคนขี้เหงานั่นเองค่ะ เป็นคนที่ชอบเที่ยวนะคะ เที่ยวได้ตลอดเวลานะคะ ชอบไปอยู่ในที่แบบมีคนหมู่มากนะคะ มีสังคมดูแบบวุ่นวายวุ่นวายอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าเข้ากับคนได้ทุกระดับชั้นเลยนะคะ แล้วก็ชอบที่จะปาร์ตี้ อาจจะเป็นสายปาร์ตี้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาชอบที่จะอยู่ในที่ที่มันวุ่นวายแบบเยอะๆนะเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่เกิดในธาตุเนี่ยก็มีความที่แบบอินดี้อยู่เหมือนกันนะคะ เป็นธาตุที่ค่อนข้างขี้รำคาญอยู่เหมือนกันนะ มีสติปัญญาไหวพริบดีค่ะ มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เรียนรู้เร็วค่ะ ฉลาดล้ำเลย เป็นคนที่มีความคิดเจ้าไอเดียนะคะ มีความช่างจดช่างจำช่างจินตนาการค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบวางแผนนะ จัดการบริหารชีวิตทั้งตัวเองนะคะ แล้วก็เผลอๆเนี่ยเลยไปวางแผนชีวิตคนอื่นที่อยู่รอบตัวด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบแนะนำค่ะ พูดจามีหลักการนะคะ ก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยสามารถที่จะเชื่อแล้วก็โอนอ่อนคล้อยตามตามคำพูดของคนที่เกิดในธาตุนี้ได้นะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงค่ะคือบางคนถ้าไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบเลยนะ เพราะว่าคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยเขาไม่มานั่งอ้อมค้อมค่ะ ถ้าติเขาติเลยว่าเขาว่าเลยนะคะ ก็เลยทำให้เพื่อนๆเขานะคะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจในคำพูดคำจาของเขาบ้างก็มีนะคะ คนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ หลายๆคนนะมองเห็นเขาแวบแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาหยิ่งค่ะ เพราะดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยพูดนะ แต่จริงๆแล้วพอได้เข้าไปคุยได้เข้าไปสัมผัสเขานะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่พอรู้จักตัวตนจริงๆจะรู้ว่าคนที่เกิดในธาตุนี้ค่อนข้างบ้าค่ะ คือเป็นคนที่ทำอะไรแบบสุดโต่งมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแหวกแนวเฮฮาตลกสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ชอบทำให้คนอื่นเนี่ยมีแต่เสียงหัวเราะค่ะ ถ้าหากว่าคุณไปทำความรู้จักกับคนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ รับรองเลยว่าจะต้องมีแต่รอยยิ้มแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดในธาตุไฟค่ะ คนที่เกิดในธาตุไฟเนี่ยได้แก่คนที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ คนที่เกิดในธาตุนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างรักสวยรักงามค่ะ การแต่งตัวต้องดูดีนะคะ ถูกกาลเทศะค่ะ แล้วก็มีความโดดเด่นในแวดวงสังคมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีการแต่งตัวที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ อย่างเช่นสีแปลกๆที่คนอื่นไม่กล้าใส่นะคะ คนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามา mix and match แล้วก็ใส่แบบลงตัวได้เลยนะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ จากความเก่งในเรื่องของการทำงาน เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่แอคทีฟกระตือรือร้นนะคะ เรียกว่ามีไฟในกายสูงนะคะ ก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ จึงมักจะทำให้คนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ ค่อนข้างประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่เกิดในธาตุอื่นๆนะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้ชีวิต การวางแผนนะคะ รวมถึงเรื่องการบริหารเรื่องการงาน การเงินนะคะ ธุรกิจด้วย แต่ว่าคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยก็มีความโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คนที่เกิดในธาตุนี้จะต้องระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์ค่ะ เวลาที่เขาหัวร้อนหรือว่าอารมณ์ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็เอาเขาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยไฟแรงสูงมากจริงๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนมากค่ะ คนที่เกิดในธาตุนี้เนี่ยค่อนข้างคลั่งรักอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ถ้าเกิดในเรื่องของความรักเนี่ยมี100ให้120ค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อความรักนะคะ เป็นคนใจใหญ่ค่ะ ใจนักเลง มีความจินตนาการสูงนะคะ มีความกระตือรือร้นนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดชอบวางแผนค่ะ คนที่เกิดในธาตุนี้นะคะ มีนิสัยที่น่ารักมีความเป็นกันเองค่ะ แต่กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยจะชอบมองว่าคนที่เกิดในธาตุนี้ค่อนข้างหยิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ทำหน้าเฉยๆค่ะ วางฟอร์มจัดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านใจคนอื่น ชอบเดาใจคนอื่นนะคะ ข้อดีของคนที่เกิดในธาตุนี้ก็คือมีความกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นมุ่งมั่นค่ะ มีนิสัยที่จริงใจจริงจังนะคะ เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่มองหาความสำเร็จแล้วก็ perfect ในทุกๆด้านค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนฉลาดค่ะ ไม่ค่อยฟังใครนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ในบางครั้งก็มีความเข้าถึงยากอะค่ะ แต่เขาอะจะไปเป็นมิตรกับคนอื่นง่ายนะ แต่ถ้าเกิดจะให้คนอื่นเข้ามาหาเขา แล้วเขารู้สึกไว้วางใจเนี่ยยากมากทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันค่ะ หาเงินเก่งนะ และที่สำคัญเนี่ยกินเก่งด้วยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการทายลักษณะนิสัยจากธาตุประจำตัวคุณค่ะ ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ แล้วถ้าหากคุณชอบคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้คงต้องไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า